พอดีได้มาซ่อมแอร์เครื่องหนึ่งครับ มาแก้ปัญหาน้ำหยดนะ แต่ว่าผมขึ้นมาดูแล้วมัน ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นอะไร แอร์มันดูเหมือนไม่แน่นนะครับ มันโยโย่ ก็เลยขึ้นมาเห็น ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ใช่ช่างที่เซียนติดแอร์แบบนี้นะ แต่ว่าการทำผมว่ามันดูแปลกๆอะ เขาใช้เหมือนเป็นเหล็กเส้นนะ เหล็กก่อสร้างอะ ปกติมันควรจะดึงสตัดลงมาไหม หรือยังไง เออ แล้วเขาก็เอาเหล็กเนี่ยมางอ แล้วก็ต่อขึ้นไปจนถึงบนคานเลยครับ แอร์มันก็จะโคลงเคงโคลงเคงนะ ให้หล่นมันไม่หล่นหรอกครับ แต่ก็นะ ไม่รู้ว่าช่างไหนทำไว้นะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เออ เป็นแค่ตัวเดียวนะครับ เนี่ย ตัวนี้เนี่ย ของเขาหมดมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวอื่นก็ปกติหมดนะ และที่หนักกว่าคือ เนี่ยครับ ตรงที่เขางอใส่น่ะ อันนี้ผมไม่ได้ทำนะ ไม่ได้แกล้งนะ มันอยู่อย่างนี้จริงๆเว้ย เอาเทปพันสายไฟพันไว้ ไม่รู้ว่าทำไปทำไม เอาลวดมัดก็ได้มั้งพี่ เออ ผมว่าอันนั้นน่าจะดีกว่านะ